ฤกษ์งามยามดีขอไปเที่ยวเบียวดูแกลเลอรี่ และนี่ก็คืองาน NARUTO The Gallery จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวพาไปดู ตามผมมา เริ่มต้นนะ ผมไปไอคอนสยาม นั่งเรือข้ามฝั่งไป หก บาท เดินต่อไปอีกนิดก็จะเจอตึก River City Bangkok ขึ้นบันไดเลื่อนมาหนึ่งชั้นก็จะเจองานเลย ด้านหน้าเป็นงี้ จะซื้อตั๋วเข้างานจากออนไลน์ หรือหน้างานก็ได้นะ มาเข้ามาส่วนแรก เราจะได้เห็นงานเขียนของอาจารย์คิชิโมโตะเป็นลายเซ็นลายเส้นที่พูดถึงงานเขียน งานแกลเลอรี่เนี่ยแหละ โซนต่อไปจะเป็นวิดีโอเปิดตัว แต่อันนี้ถ่ายให้ดูไม่ได้นะ เข้ามาด้านในจะเป็นการเริ่มต้นชีวประวัติของการ์ตูนเรื่อง NARUTO ตั้งแต่เริ่มสำหรับคนที่อ่านจบแบบผมก็คือเหมือนได้ rollback วันวานย้อนคืนสมัยวัยหนุ่มอีกครั้ง ภาพงานเส้นตัวละครที่คุ้นเคย เอาจริงๆเรื่อง NARUTO นี่ผมอ่านจบไปสามรอบเลยนะ แล้วพอผ่านช่วงเด็กก็จะเป็นช่วงโต เนื้อเรื่องเริ่มเข้มข้นและหนักหน่วง ประมวลภาพก็ตามที่เห็น เด็กยันโต โตมาก็เจอแสงอุษา แล้วก็เข้ายุคสงคราม ลากไปจนต่อเรื่องความสัมพันธ์ ระหว่างมิตร ศัตรู สัตว์หาง อดีตที่ขมขื่น ครอบครัว ตัวร้ายที่โหดเกินจะต้านทาน แต่ก็แพ้ให้กับเทคนิคและพลังมิตรภาพ ตบท้ายด้วยเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด ซัดกันนัวเนีย ช่วงท้ายมีวิดีโอให้ดู แต่ถ่ายไม่ได้นะ พอจบแล้วออกไปสู่ด้านนอก โซนนี้จะเป็นการซื้อของฝากของลิขสิทธิ์แท้ ทั้งแผ่นอะคริลิก แฟ้ม กระเป๋าใส่เงินที่ห้อยมือถือ โปสการ์ด ตัวพันสายไฟ ของชำร่วย กาชา ใช่ มีกาชาให้เล่นนะ สั่งเสื้อก็ได้ ช็อปเสร็จก็ออกมาถ่ายรูปได้ที่ด้านนอก โดยรวมจากที่เราก็เป็นเมนการ์ตูนเรื่องนี้แบบจริงๆจังๆอ่ะ ก็ชอบ support อยู่แล้ว จัดมาเลยได้หมดไปแน่นอน แนะนำให้ลองมากันนะ ถ้าคุณเป็นแฟนการ์ตูน NARUTO จริงๆอ่ะ อย่าได้พลาดเลย เผื่อผู้ใหญ่ใจดีเขาเห็นยอดคนมาดูเยอะ ก็อาจจะขนแนวๆนี้มาจัดให้เรื่อยๆ แล้วรุ่นพ่อจบไปแล้ว อย่าลืมดูรุ่นลูกต่ออ่ะ เปิดใจหน่อย เนื้อเรื่องกำลังพีคเลย